ตอนนี้ใครมา เอาน้องแน่อ้วน <laughs> ไปชิเลยอ้าว มาแต่ชิเลย ลืมเสื้อผ้าขนาดจะลืมผ้าติ เออ
ไปไหน
บายบายแม่ยัง
บายบายแม่ก่อน
บายแม่ยัง
บายบาย
โอ้โห
บาย
บายบายแม่ยัง
นู่น
เออ
โอ๊ย
มาจากไหนลูก
มาจากไหนมินจากไหน
มินมาจากบ่มึงก็ได้ทองคำเส้นใหญ่เท่านั้นน่ะเออ ใช่ทองคำไหม อะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไร
สร้อยคอ
สร้อยคอ มันคือไข่มุกแล้วมันคืออะไร
บอกคือมีได้แห้งนี่
ไม่ได้แห้งบ่ อันนั้นว่าพิงกำลังจะมาแล้วมาตำส้มตำ เอาบาย ไปกับแม่ไหมน่ะ
ไปไหม
<laughs> เอ้ยบึกคือเอฟผู้สาวมาได้เฮ้ยบ้าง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 ดูเถอะน่ะป้าเฮ้ยใหญ่กอดนะมึงดูมาเบะกอดดูสิ โอ้มามาเนอะ อ่ะอ้วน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 เอ้ย โอ้น้องไปกอดนะเฮ้ยเออมันขึ้นหอดเลยขึ้นหอดเลยโอ้ยขึ้นหอดเดี๋ยวเดี๋ยวบอกขึ้นหอด คิดถึงเบะไหมเนี่ย หอมแก้มหน่อยสิ จะคือเพลอเนาะตัดผมน้ำม้ามึงดูพ่อย ตัดผมน้ำม้ามา <laughs> เออคือมันใหญ่กว่าเก่าบ่หึใหญ่กว่าเก่าอยู่บ่นี่น่ะ มันยืดกว่าเก่าอยู่บ่ฮะโอ้ย มาจากไหนทำไมมีทั้งขนมขนมด้วยอะไรเนี่ย หึ
เดี๋ยว
อ๋อชาลายห่อใหญ่เลย
ขนม
ขนม ฮะ เออของพี่พลอยยิ่งเยอะยุ้ย ดูสิดูสิพลอยเอามาอ้างดู พอดีเบ๊ะยังเนี่ย เจ้าเบ๊ะค่ะ ดูดูของพี่พลอย แม่ยังมีอันนั้นนะลูกเออ
มนทำห้องขืน
<laughs> ใครเนี่ยใครเนี่ย
อันนี้พี่อะไร
พี่อะไร
มาที่
มันหูจักอยู่บ่พลอย
ไม่รู้จัก
บ่
พี่ฟ้าใส
มีคืออันน้องเพิ่นได้เนาะเพิ่นเลยว่าไออุ่น
ดูตาเบะสินะ
และ
รู้จักทอถุงแบก
มินตาเบ๊เป็นอะไร
ดูตาเบะสินะ
มันเกะเถอะ
เอ้า
ยุงกันเราตา
ยุ่งครบ
มาพี่เราจะ
เพิ่งเหรอเพิ่งกันตาป่ะพี่บอก
ตา เออ มันเห็นมันได้ครบแล้วนั่นได้ โอ้นี่ขนมอันนี้น่ะขนมใครนะเอาให้อ่ะ
ป้าเรวดี
ป้าเลบดีเอาให้นะเนี่ยอู้พี่ฟ้าไปกินด้วยสิ พี่ฟ้าไปกินเลย
อิ่มแล้วค่ะเพราะว่าพลอยซื้อพลอยเอาไปจากโรงเรียน ซื้อมาจากโรงเรียน
บอก
มันกินไม่หมดมันเอามาแบ่งเพื่อน
โอ้ บอกกินไม่หมดแล้วบอกอ้วน <laughs> โอ้ย กินข้าวยังน่ะ
หนูไปไหนมา
กินข้าวยัง ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย เออถ้าไปแล้วตอนเย็นเราคงไม่ได้ไปแล้วเนาะไปมาแล้ว ไปไหมตอนเย็นน่ะ มันคืออะไรอ่ะ
คนแห้งนะ
มันคืออะไรเนี่ยเหมือนคนเอ้า มันเป็นม้วนเดียวกันบ่
เออ
ว่าแม่ทุรวะเบทุรวะชิมหน่อยเป็นม้วนเดียวกัน ไหน เหมือนอะไรไม่รู้
เป็นหนังกระติกนี่
ขนม
ใช่เหรอ
ใช่
มีปิโป้ด้วยนะกินไหม
อ๋อแต่มันพันๆเหมือนนั้นพันเทปใสเลย เหมือนกันน่ะกับเทปอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันเหมือนที่คันเพ
แม่บอกว่าลืมอะไรมานะ ฮะลืมอะไรนะมา ลืมอะไรมา
ไม่
ดูน้อยดูบ้างนะ
มันคืออะไรนะ
ลืมมาเสื้อผ้ามาเอาแล้วตอนเย็นนอนอะนอนยังไงอ่ะ ไม่มีเสื้อผ้าใส่
ก็นอนชุดนี้
แล้วพรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้ก็ใจ
ฮะ
พรุ่งนี้ก็ใจ
พรุ่งนี้ก็ใส่ชุดนี้
หนูมีอยู่ไงเสื้อผ้าอยู่บ้านนะ
โอ้ ใส่2 วันรวดเลยเนาะ
สาม
3 วันรวดเลยบ่ใส่กับจำปาดงเลยไหมชุดนี้น่ะ
เอ้า
<laughs> เอ้าไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนไง หนูก็ต้องใส่ชุดเดิมสิ ฮะ
ป้ากินไหมน้ำเย็นไหม
ไม่
โอ้ย หนูมากี่วันนะคะ
แม่ให้มากี่วัน
มิน หนูมากี่วันนะลูก5 วัน
มีจะเมียนละ
มันถึงเหรอเขาหยุดแค่4 วันเองหนูอยู่ถึง5เลยเหรอ โอ้โห
ป้ากินไหม
ไม่
เขาหยุดแค่4
หัว
วันหนูอยู่5 วันเลย
มันเยอะแยะ
ก็ไม่เป็นแบบเลย
มันก็มีคมนะลูกเฮ้ยมันปวดถึงแล้วบ่
คนมากินนะ
มันมีการพูดแล้วจะหากระจักเท่านี้
เออเห็นนั้นมันยังไม่ปวด
บอกว่ามันพูดมันอันนั้นแล้วก็เย็นน้ำในเชื่อน้ำขมือแต่นะ
อ่ะนอนหนึ่งนะ นอนหนึ่งก็พอกินละคนนี้ก็ กับเบ๊ะ
โอ้ย
รอตรงนี้ลูกมันแดด
เอ้มัน
ยุงนะ
เข้าป่านะ
ไปนะ
เออนะเขายืนท่าอยู่ผมหันน่ะ จะไปเก็บชะอม
ไอมินไอมิน
แล้วก็ในทุ่งนาพังเงาไหนปลาทั้งนั้น
ไอมินมานี่มานี่
นี่
ซื้อมีต้องเอาลงเพชร
น้องๆจะหัดแกงหน่อไม้ทุกคน เออมันก็พร้อมเจอเสื้อสีชมแท้
เหลือไหม
โคกลงลูกไอ้นั่นน่ะ
ค่อยต่อค่อยต่อ
เออให้มันฟดก่อนยังเสื้อ เสื้อน้ำจะนั่งฟดก่อน ข้นมันเนี่ย ข้นให้เขาเบือแตะ นั่นน่ะ ถ้าเรามีเห็ดมีอะไรก็ใส่ได้แต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ใส่แบบนี้แล้วก็อันนี้คือแกงดูด มันเผ็ด ใครเป็นไร
พี่บอย
พี่บอยเป็นไร
กับพี่หยอง
<laughs> อ่ะขึ้นมา
แม่เซอร์ได้ไปเลยปะ
ฮะ
เลือดอุอ่าง
อึ่งพลอยบ่ โอ้พี่พลอยได้เป็นอึ่งติ แล้วมินเป็นอะไรเป็นกระปาด
กระปาด
กระปาดนะมันจ่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงกระปาดมันจ่อยนะแต่ถ้าอึ่งแล้วมันอ้วน
ค่ะเรามาพบกับ เชฟกระทะห้าง
รายการครัวกระทะห้าง
เชฟตัวน้อย
เชฟกระทะห้างนะคะ
เมนูแกงหน่อไม้กลางวัน
หาเอง ต้มเอง กินเอง
โอ
ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ
้
แซบมีแซบมีหูเฮ้อ
โดย
เบาะแล้ว เบาะแล้ว เอาป่ะพี่มันมีแต่
ไหนผลือมีเตะ
ไม่ มันแต่เอาเลย
มันก็แบบนั้นแหละ เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันเดือดก่อน
โอ้
<laughs> โต๊ะอาใจหมดเลย
ตกอาใจ
เห็นไหมอ้าเขียวเลยน้ำมันเขียวแล้วน่ะ
ว้าว
แล้วมันฟดจะก้อน
อันนี้
ดูไฟท่วมหม้อแล้ว
มันแสบเอง
คนเขาหดก้นมันเดี๋ยวอันเขาเบื่อละติดหม้อ
ปรุงหรือยังเนี่ย
แมนปรุงแล้วเอาปลาร้านัวมาใส่สิ
ฮะ
ปลาร้าเขาก็ใส่ปลาร้าสิแกงหน่อไม้ไม่ใส่ปลาร้าได้ไง
เหรอ
ปอ
ฟ้ายังใหม่มันคือแฟนเลย
<laughs> ลูกเธอนะฟ้า โอ้ยคุณนะ
ทำไมไม่เหยียด
เขาไม่นิยมเสิร์ฟประเดะในบุรีรัมย์
เฮ้อถ้าแกงหน่อไม้เขาเชื่อประเดะนู่แต่ถ้าตำหุ่งใช้ประเดะแม่บุญล้ำ
สมีมาครับ
ไม่ดอก
ก็พี่ว่าน้อยพูด
เชื่อเชื่อรถเธอมันนู่ คุณนะ
บางคนยังบูบีเสิร์ฟ
คนนี้เนี่ยไม่ชอบปลาร้าเหม็น พอแล้วก็เอาไอ้ชะอมลงไป
นี่ค่ะชะอม
ไปซื้อไปเลยบอก
เจอหมดเลย
มีเด็ดเพลอเลยบอก
มีแล้ว
ไปเด็ดกิน ย่ำปรุงก็เด็ดเลย คนทั้งเตอขึ้นมาพร้อมคือมันอันนั้น เพื่อน้ำข้าวบือมันอันนั้น
หอมมากค่ะ
หอมชะอมแล้วบัดนี้นะ
เซฟกระทะหางกระทะเซฟกระทะเล็ก
เชฟกระทะ
ตอนแรกอ่ะ
กลายเป็นเซฟกระทะเล็ก
ตอนแรกนะคือต้มหน่อไม้ให้จืด ให้กินได้พอกินได้ถ้าหน่อไม้ขมก็เอาน้ำออกทิ้งแต่อันนี้มันเป็นหน่อไม้ขาวอยู่ไม่ต้องทิ้ง
เมื่อเช้าตัดหญ้าได้ยินเขาถามว่าอันเขาเรียกว่า ป้ากระบิน
ปลาตะบินอะไร
ปลาเล่ปลาลันดา
เพศเด็กก็มีปลาเพศที่เขาน่ะ
เอามาดูเอามาดู
มีเยอะบ่เขา
อ่ะกินแล้วแม่
แล้วแต่สุดอ
คุณน่ะคักอะไรมึง
อีหวอยากกินน้ำโ
เพื่อนเยอะ
มันคือตูด
ค้
ตูได้ถูกเชื่อขบวนรางเห็นบอก
เอา เห็นถ้าเสื้อขบวนหลายมันก็ตุ๊ดเห็นเสื้อน้อยก็นี่มันก็มีตุ๊ด
กำลังอะไรสีเดียว โอ๊ย ก็ทำเอดีดีเอดีดี
นี่ความมาเป็นตาแซ่บ
เออนั่นแหละ
เออ เอา กิน แซ่บข้าวไม่มีเอามาเหรอ
อย่าไว้เล่นหน้าที่ต้นน้ำเหรอ
โอ้โห
ใช่ไหม
เอายายเธอก็เฮ้อละ
ฮ้อน <laughs> ฮ้อนแล้วโป่งเมื่อกี้นี้ โอเคนะคะ หาเองกินเอง แกงเอง นักเลงพอ
คนที่ยังเอาข้าวมากินเนาะ